Shokz OpenRun Pro ก็คือหูฟังแบบ Bone Conduction ที่ส่งสัญญาณเสียงผ่านกระดูกศีรษะและไม่ต้องใส่ลงในหู มีการควบคุมด้วยปุ่มสัมผัสและแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นานถึง สิบ ชั่วโมง มีการออกแบบสำหรับการใช้เล่นกีฬาโดยเฉพาะ และตัวหูฟังยังช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องปิดการเข้าถึงโลกภายนอก เมื่อฟังเพลงหรือพูดคุยกับผู้อื่น ใช้ง่ายและสะดวกสำหรับการใช้งานในการออกกำลังกาย ไปจนถึงการใช้งานหลากหลายสไตล์เลยครับ ตัวด้านหน้ากล่องก็จะเห็นรูป product และสีตัวหูฟังจริงแบบชัดเจน เปิดมาภายในกล่องก็จะเจอเคสของตัวหูฟังที่เอาไว้ใช้สำหรับพกพา ด้านในเปิดมาก็จะเจอตัวหูฟัง Shokz OpenRun Pro บัตร Warranty Card ที่รับประกันเต็มถึง สอง ปี คู่มือการใช้งานต่างๆ แล้วก็สายชาร์จสำหรับเสียบชาร์จครับ ดีไซน์โดยรวมของตัวหูฟังจะเป็นแบบ Open Ear เพื่อให้ผู้ใช้งานยังสามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้ และเพื่อความปลอดภัยในการใช้ภายนอกอาคารหรือที่เปิดโล่ง ผ่านเทคโนโลยี Bone Conduction ซึ่งเป็นการส่งเสียงผ่านกระดูกด้านข้างของศีรษะนั่นเอง วัสดุแข็งแรงยืดหยุ่นได้สบาย ขนาดกระทัดรัด และน้ำหนักเบาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด กรัม สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย สวมใส่ง่าย และเหมาะสมสำหรับการออกกำลังกาย รวมถึงความทนทานต่อการเคลื่อนไหวอย่างเช่นการวิ่ง การเดิน หรือการออกกำลังกายอื่นๆ มีมาตรฐานกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสิบห้า สามารถใช้งานได้ในสภาวะชื้น หรือฝนตกได้อย่างสบายหายห่วงครับ สเปคภายในของตัวหูฟังเป็น driver แบบ Premium Pitch สองจุดศูนย์ ซึ่งทางแบรนด์เคลมมาว่าสามารถมอบประสบการณ์การดูหนัง ฟังเพลง หรือสนทนาต่างๆได้อย่างคมชัด เบสแน่นไม่แพ้พวกหูฟังที่เป็น In-Ear หรือ Over-Ear อย่างแน่นอน การเชื่อมต่อเป็นแบบ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android เชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ delay บริเวณในส่วนปุ่มควบคุมก็ให้มาแบบครบครันใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่มเพื่อข้ามไปยังเพลงถัดไป และก็ปุ่มเพื่อรับสายวางสายเมื่อมีคนโทรเข้ามา และนี่ก็คือวิธีใช้งานปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆที่สามารถทำได้ครับ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆก็ง่ายมากๆครับ เพียงกดค้างที่ปุ่มเปิดประมาณ ห้า วินาที จนสัญญาณไฟกระพริบเป็นสีแดงน้ำเงินสลับกัน ก็สามารถทำการเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับ device ของผู้ใช้งานได้เลยครับ สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Shokz เพื่อปรับแต่ง อี คิว เสียงเพิ่มเติมได้ สอง รูปแบบ นั่นก็คือ Standard และก็ Vocal นอกจากนั้นก็ยังใช้เช็คแบตเตอรี่ของตัวหูฟัง และ Music Player Control ผ่านแอปได้เลยเช่นกัน สามารถเชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกันได้อีกด้วย ด้วยการเปิดโหมด Multi Point Pairing และทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ สอง ของผู้ใช้งานได้เลยครับ และ Shokz OpenRun Pro ตัวนี้ก็ยังมีไมค์ในตัวที่เป็นระบบคู่ทั้งสองข้าง พร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนที่จะแทรกเข้ามา ซึ่งเสียงจะคมชัดแค่ไหน เดี๋ยวไปฟัง Sound Test กันเลยครับ
และนี่คือเสียงจากไมค์ Shokz OpenRun Pro นะครับ เสียงที่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าคมชัดประมาณนี้เลยนะครับ ขออนุญาต test เสียงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่คือเสียงที่ผู้ใช้งานจะได้ยินขณะที่แบบว่านั่งเฉยๆ หรือว่าขณะออกกำลังกายนะครับผม หรือว่าคุยโทรศัพท์นะครับ หรือขณะกำลังวิ่งอยู่ก็สามารถรับเสียงได้ชัด โดยไม่มีเสียงลมมารบกวนเลยครับ
โดยรวมแล้ว Shokz OpenRun Pro เป็นหูฟังที่มีคุณภาพเสียงที่คมชัด และความสะดวกสบายในการใช้งานที่ดีมากๆเลยครับ ใช้งานได้นานถึง สิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม มีการออกแบบให้ตัวหูฟังช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องปิดการเข้าถึงโลกภายนอก เมื่อฟังเพลงหรือพูดคุยกับผู้อื่น และสะดวกสำหรับการใช้งานในการออกกำลังกาย ทำให้เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากลองประสบการณ์หูฟังแบบ Open Ear มากๆเลยครับ ส่วนราคาของหูฟัง Shokz OpenRun Pro ตัวนี้จะอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเบจ สีฟ้า แล้วก็สีชมพูครับ สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับที่ DotLife ทุกสาขา หรือว่าช่องทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dotlife ดอท สโตร์ ได้เลยครับ